ครับสวัสดีครับผมไอ้ผลัตรถผุนะครับวันนี้จะมารีวิวอ่า รถเก๋งนิสสัน SUNNY B สิบเอ็ดครับทะเบียนกไก่ต่อเต่าเจ็ดห้าแปดชัยนาทนะครับ รถคันนี้ทะเบียนยังไม่ขาดนะครับเอกสารมีเล่มมีบัตรประชาชนมานะครับ อ่าสามารถโอนได้นะครับ ทะเบียนขาด เดือนมิถุนายนนะครับ สภาพสีภายนอกนะครับ สีพอใช้ได้นะครับมีด้านบางจุดนะครับแต่ไม่ถลอก ไม่มีผุนะครับตัวถังด้านล่างด้านหน้านะครับ ด้านข้างมีหลังคานะครับพี่ผุ ก็มีสีร่อนหนึ่งจุดนะครับ กับหลังคานะครับ ตรงซุ้มล้อจุดจุดอ่อนของรุ่นนี้ตรงซุ้มล้อกับซุ้มโช้คหลังไม่ผุนะครับ ยางขอบสิบสามนะครับยางมิชลินขอบสิบสาม ปีสองพันยี่สิบนะครับดอกหนานะครับ ยางใหม่ทั้งสี่วงนะครับ ล้อแม็กนะครับลายเดียวกันนะครับ ก็รถผมซื้อมาขายไปนะครับคันนี้ผมซื้อมาลองขับประเมินดูแล้ว สามารถ ขายเป็นคันนะครับ รถใช้งานได้เลยนะครับ ก็ สภาพด้านนอกโดยรวมไม่ขี้เหร่นะครับ พาไปชมภายในนะครับ แผงประตูสภาพดีนะครับแผงประตูสภาพดีทั้งสี่ บานนะครับ แผงประตู สภาพดีทั้งสี่บานนะครับ เบาะหลัง สวยนะครับเบาะหลังสวยเบาะหน้ามีขาดฝั่งคนขับนะครับ เบาะหน้ามีขาดฝั่งคนขับ ครับ ก็เดี๋ยวถ้าจบกันราคานี้ไม่ต่อเดี๋ยวผมเปลี่ยนเบาะให้นะครับ เครื่องเล่น เปิดแล้วมีเอ่อเสียงอ่อนนะครับแต่ว่า เอ่อ ไม่เออตัวเทปไม่เล่นนะครับ นี่หน้าปัดเรือนไม้นะครับ สภาพโดยรวมด้านในก็เรียบร้อยนะครับเลี่ยมนะครับ พาไปดูข้างหลังนะครับ จุดอ่อนของรุ่นนี้ตัวที่ผุจะมีหลังคานะครับคือหลังคาก็จะมีตามนี้นะครับกับซุ้มล้อซุ้มล้อหลังอันนี้ไม่ผุนะครับ ไม่ผุหรือเขาทำสีปิดมาแล้วไม่รู้นะครับ แล้วก็ซุ้มโช้คหลังครับ ซุ้มโช้คหลัง จะผุตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ผุนะครับ นี่นะครับไม่ผุนะครับมีผ้ายางให้นะครับ ข้างล่างไม่ผุนะครับสีข้างในน่าจะทำสีมาใหม่แล้วนะครับ ไฟท้ายข้างขวาแท้นะครับข้างขวาแท้ สภาพสวยเลย แต่ข้างซ้ายไฟเลี้ยวมีจืดนะครับ ครับ พาไปชมห้องเครื่องนะครับ ก็ผมซื้อมาขายไปนะครับก็ไปได้มา ถ้าเห็นว่าสภาพสวยก็เลยเอา มาขายเป็นคันนะครับเจ้าของเก่าบอกว่าใช้ขับ ไปทำงานนะครับ เกือบทุกวัน ครับ มาผมก็มาเก็บงานให้นะครับ ใส่ปั๊มติ๊กไฟฟ้าให้นะครับ เติมน้ำยาแอร์ให้นะครับ น้ำยาแอร์ตอนมาไม่เย็นนะครับผมก็เติมน้ำยาแอร์ให้เติมน้ำมันคอมให้นะครับ กระจังหน้าสวยนะครับไม่แตกไม่หักนะครับ ไฟหน้าข้างขวาแท้นะครับ ข้างซ้ายแท้นะครับ ไฟหรี่ข้างซ้ายแท้ ชุดไฟหน้าแท้หมดเลยนะครับ เครื่องก็เดิมๆเลยนี่มาผมยังไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างเลยครับแห้งๆเลยครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับควันไม่ไหลครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ชมครับ แอร์เย็นนะครับผมเพิ่งเติมน้ำยาแอร์ให้นะครับ เพิ่งทำระบบแอร์ให้ ครับ อ่าเครื่องติดแล้วนะครับเครื่องติดแล้ว เปิดแอร์นะครับ ตัวชดเชยรอบแอร์ทำงานนะครับ เครื่องติดเดินเบานิ่งนะครับเสียงเงียบนะครับ อันนี้ น้ำหม้อน้ำนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ พัดลมหม้อน้ำแปลงมาแล้วนะครับใส่ตัวใหญ่นะครับ ความร้อนน่าจะนิ่งนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับติดน้ำมันเครื่องนะครับ คาบูตัวนี้เดินเบานิ่งนะครับเป็นคาบูแท้นะครับชกมือนะครับ พอลมเบรกลูกใหญ่นะครับพอลมเบรก ใช้ได้เลยครับระบบเบรกใช้ได้เลยเดี๋ยวผมพาไปลองขับนะครับ ไปลองขับกันนะครับ เจ้าของเก่าบอกว่ารถใช้งานประจำนะครับแต่ว่าได้รถใหม่ก็เลยขายนะครับ ผมก็มาเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปลองขับนะครับ ไปครับ แอร์เย็นนะครับ วิทยุใช้ได้นะครับแต่ว่าเปิดแล้วมีเสียงดังออกที่ลำโพงนะครับ แต่ว่าเทปมันไม่ไม่เล่นนะครับ มีเสียงดัง ที่ลำโพงอยู่ โอเคนะครับ ดูไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวขวาติดนะครับเลี้ยวซ้ายติดนะครับ ไฟสูงติดนะครับ ปัดน้ำฝน ใช้ได้นะครับที่ปัดน้ำฝน นะครับ อ่าเดี๋ยวไปลองขับนะครับ คันนี้มีสี่เกียร์ที่ห้าเกียร์ผมก็ยังไม่ได้ลองครับเดี๋ยวลองก่อน อ่ามีห้าเกียร์นะครับห้าเกียร์แล้ว เดี๋ยวลองให้ครบห้าเกียร์เลยนะครับ ช่วงล่างดีเลยนะครับ ช่วงล่างดีผมลองขับมาหน่อยหนึ่งแล้ว เบรกดีมากครับ ไปลองขับถนนใหญ่เลยครับ เข็มความร้อนขึ้นนะครับเข็มความเร็วขึ้นครับเบรกมือขึ้นนะครับ แบตเตอรี่ขึ้นนะครับการน้ำมันเครื่องขึ้น เกจน้ำมันก็ขึ้นนะครับแต่น้ำมันหมดนะครับเลยไม่ขึ้น น้ำมันจะหมดนะครับ อ่าเกียร์หนึ่งครับ เกียร์สองครับผม อ่าเกียร์สามครับ มือเดียวนะครับขับยากนิดนึงครับเกียร์สาม อ่าเกียร์สี่ครับ ก็ความเร็วใช้ได้เลยครับ ทำความเร็วใช้ได้เลย นิ่งเลยครับ ช่วงล่างแทบไม่ดังเลยนะ กระจกมองข้างข้างขวาพอใช้ได้นะครับข้างซ้ายไม่ค่อยสวยนะครับ อันนี้ยังเกียร์สี่อยู่นะครับเกียร์สี่ อ่าเดี๋ยวลองเกียร์ห้านะครับเข้าเกียร์ห้านะครับดูด้วยว่าเกียร์ห้าหลุดหรือเปล่านะครับ ส่วนมากเกียร์ชอบหลุดเกียร์สุดท้ายนะครับนี่ลอง เข้าแล้วไม่หลุดนะครับ อ่านี่ครับความเร็วเก้าสิบนะครับ ความเร็วเก้าสิบ นิ่งนะครับปล่อยมือขับได้นะครับแต่กินขวาหน่อยๆนะครับพวงมาลัยนิ่งนะครับ ช่วงล่างโอเคครับช่วงล่างไม่มีเสียงดังเลยครับเดี๋ยวลองเบรกให้ดูนะครับ เบรกดีมากครับ เบรกดีมากไม่ดึงซ้ายดึงขวาเลยครับเบรก ครับ แอร์เย็นนะครับ แต่ฟิล์มผมแกะฟิล์มออกแล้วฟิล์มของเก่ามันลอกนะครับอ่าลองเกียร์ถอยหลังนะครับ เกียร์ถอยหลัง เกียร์ใช้ถอยหลังใช้ได้นะครับ เกียร์ใช้ได้ทุกเกียร์นะครับห้าเกียร์ ไม่หลุดนะครับไม่ดังนะครับ สำหรับผมถือว่าคุ้มนะครับคันนี้ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับเก็บงานนี่ไม่เยอะไม่เหนื่อยแน่นอนครับคันนี้ เอกสารมีพร้อมนะครับมีบัตรประชาชนมามีเล่มมานะครับ มอบอำนาจโอนลอยก็ทำเองได้เลยนะครับ ไปครับ ก็พอกดคันเร่งเยอะๆก็มีกระตุกสะอึกหน่อยๆนะครับ ก็ของเก่าปั๊ม เอ ซี ไม่ทำงานผมก็พ่วงปั๊มติ๊กไปให้ปั๊มติ๊กไฟฟ้าไปให้หนึ่งตัวนะครับ ก็ตัวเบาะ คนนั่งคนขับขาดนะครับถ้าจบกันราคาที่ตั้งไว้ก็ผมเปลี่ยนให้ฟรีนะครับมือเปิดหลังมือมือเปิดนอกหลังข้างซ้ายนะครับหักผมเปลี่ยนให้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ สนใจก็มาดูรถก่อนได้นะครับรถขับใช้งานได้เลยนะครับ พาช่างพา แฟนพันธุ์แท้มาดูก่อนได้เลยครับถูกใจค่อยเอาไปนะครับ ตอบเท่าที่รู้นะครับ รู้ตรงไหนบอกหมด ครับก็เพิ่งได้ลองขับเหมือนกันครับเพราะว่าได้มาก็ยกมาผม ยกมา ไปคนเดียวนะครับก็เลยยกมา อ่ามาลองขับก็โอเคเลยครับช่วงล่างถือว่าดีมากเลยครับ ช่วงล่างนี่แทบไม่ต้องเก็บงานแล้ว ขับแปดสิบเก้าสิบสบายนะครับเร็วกว่านี้ผมก็ไม่ขับนะครับเพราะว่ารถไม่เคยมือก็ไม่กล้าเหมือนกัน ครับ โอเคนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ไอ้ผลัตรถผุนะครับรถอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ พาช่างพาคนที่ดูรถเป็นมาดูให้มั่นใจก่อนได้ครับก็ตกลงซื้อนะครับ รถดีครับรถไม่ดีผมตัดซากหมดขายอะไรหมดนะครับอันนี้รถดีก็เลยขายเป็นคันหนึ่งคันนะครับ สนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับไม่งั้นผมก็ตัดเหมือนเดิมครับ ครับไอ้ผลัตรถผุขอบคุณครับสวัสดีครับ